วันนี้เฮาสิพาไปอ่ะ ขึ้นชมพระธาตุพูสี แล้ว แล้วขึ้นมา ฮอดพระธาตุพูสีแล้ว เย้ฝากคำนี้
สบายดีมาพบกับช่องโบอิ้งเวียงจันทน์ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ครอบครัวน้อยๆของพวกเราในเด้อขอบใจหลาย
ฮายสบายดี วันนี้มาพบกับซองโบอิ้งเวียงจันทน์วันนี้เฮาสิพาไปอ่ะ ขึ้นชมพระธาตุพูสี เดี๋ยวเป็นยังไง บรรยากาศแนวใด อ่า วิวงามส่ำใด เดี๋ยวเฮาไปรับชมกันเลย หลังจากที่กินเฝอ อิ่มแล้วเนาะ น้ำปั่นก็ยังบ่ทันเบิด เดี๋ยวสิพาขึ้นชมพระธาตุพูสี ว่า จะงดงามแล้วก็วิวงามส่ำใด เพราะว่า อัน แขกที่ว่ามาเที่ยวหลวงพระบาง ถ้าว่าบ่ได้ขึ้นพระธาตุพูสี ขึ้นชมพระธาตุพูสีแม่น จะมาบ่ฮอดหลวงพระบางเนาะ เพิ่นจะว่า มาเที่ยวหลวงพระบางต้องมาขึ้นชมพระธาตุพูสี จึงจะมาฮอดหลวงพระบางเพิ่นว่า ตอนนี้เฮาย่างอยู่ แถว ใกล้สิฮอดพระราชวัง อันตัวนี้วัด ตัวข้างหน้า ตัวต่อไป มีนวด อันนี้แม่นวัดใหม่สุวรรณภูมาราม และนี่แม่นพระราชวัง ขอบเขตพระราชวัง ตัวนี้แม่นถนน สาธุตัน มีร้านขายขนม เล็กๆอยู่นี่ ตอนนี้เราก็มาฮอดทางขึ้นแล้ว กันข้ามกัน ตอนนี้เราก็กำลังสิขึ้น วัด นี่ก็ บ่จื่อนะ
ภูสี
วัดภูสี นี่อยู่ ทางลุ่มยังยังอยู่ทางลุ่มเนาะ อันนี้เราก็กำลังจะขึ้นมา หอยด้วย หอยโซ่หอยใส่ ตอนนี้เมื่อยแฮง ขึ้นมาได้หน่อยเดียว หาก็กินอิ่ม กินอิ่มแล้วขึ้นมา เหลืออีกน้อยนึง อันนี้ใกล้จะฮอดทางเทิงแล้วเนาะ แต่บ่ฮู้ว่า ใกล้ฮอดแล้ววะ อันนี้เราก็ฮอดบ่อนซื้อปี้ หอม เมื่อย อ่าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นห้องน้ำ เลี้ยว ขึ้นซื่อก็จะเป็น พระธาตุพูสี ปี้เท่าใดเบ ปี้ห้าพันกีบ พี่เขาว่าข้างบนสวยกว่า ไปอีกนิดหน่อย แต่ว่าเมื่อย กินอิ่มๆ แล้วก็ ย่างออกจากร้านมาเลย กับนี่สุดท้าย อีแม่ยัง ขึ้นไปก่อนแล้ว เมื่อยอยู่เด้อ กินอิ่มๆแล้วขึ้น มาเลย โอ้ไกลแล้วไกลแล้วมาก็จะเห็นอ่า ป้าย ป้ายเล่าเรื่องประวัติ ประวัติความเป็นมา ยังเหลือ ได้ยินเริ่มได้ยินเสียง นักท่องเที่ยว น่าจะใกล้ถึงแล้ว นี่เราก็ อยู่เทิงใกล้จะฮอดแล้วแหละ อ่านทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มีจุด มีจุดพักอันคือวงมนตัวนั้น น่าจะใกล้ละ เพราะว่า เริ่มเห็นพระธาตุแล้วหน่อยหนึ่ง ย่างขึ้นมา ไกลเติบ สูงเติบ อันนี้เราก็ น่าจะฮอดแล้ว ใกล้ฮอดแล้วนี่ <laughs> บอกมาสุดทางเลย แต่บ่ฮอดจ้าเทื่อ สู้ๆเด้อแม่นไผขึ้นมา นี่ฮอดแล้ว ไปโซนข้างหน้ากันเลย มาก็จะมีฮ้าน อ่า อันนี้มัน นก ซื้อนกไปปล่อย มีบักเบก อันนี้ฝรั่งน้อย ที่แม่เอิ้นหาล่ะ โอ้ วิว สวยมากมาย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอดพระธาตุพูสีแล้ว จะแนมเห็นเบิดตัวเมืองหลวงพระบาง งามเนาะ งามหลาย งามหลายหลาย สวยงามมากมาย ฝนก็ตกยิบๆ อันนี้เราอยู่จุดนี้ พระธาตุพูสี
นี่นั่งนี่
อันนี้ค่ะจะเป็นจุดถ่ายรูป เห็นจะเห็นตัวเมืองหลวงพระบางเบิดเลยเนาะ สูง สวยงามขนาด อันนี้จะมีแขกนักท่องเที่ยวเพิ่นถ่ายรูปอยู่จุดนั้น ฝั่งกำนั้น สวยงาม สวยงามมาก งามหลายๆเส้นทาง เส้นทางเขาย่างมา เส้นทางในตัวเมืองเลย ที่เห็นภูผาป่าไม้ ขัวข้ามน้ำเนาะ มีป่าหอมเบื้องขวามือเนาะขึ้นมาละ อันนี้จะแม่นเข้าไปไหว้ แต่ว่าเราจะบ่เข้าไปเนาะ เพราะว่าเราใส่ส้งขายาวมา เราจะมาชมวิวอยู่ฟากกำนี้
โอ้นั่นวัดอย่างโบ
บ่รู้
อันนั้นวัดเวียงทองที่
เดี๋ยวให้เบิ่งข้างใน เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ซิ่นมาเนาะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศข้างใน ฟากนี้ก็ได้เนาะ เข้ามาทางฟากนี้ ตอนนี้เราก็ได้อยู่เทิง อ่า ขึ้นมาชมพระธาตุพูสีแล้วเนาะ วิวงามหลาย อันนี้เราก็สิได้ลงแล้วเด้ สิได้ลงหลุมแล้ว ตุ้มหนึ่งตุ้มราคาห้าสิบพันเนาะ ได้จะได้สองโต๊ะ
เท่าไหร่อีหล่านกค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบพันถกอันหนึงสิวะร้อยบาทสิวะเงินบาทเด
เย้ไปแล้ว อันนี้คือทางลงเนาะ เลี้ยว อยู่โน่น อยู่โน่น ตอนนี้เราก็ได้อยู่ทางลมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิได้ไปพักผ่อนแล้วก็จึงสิพาไปเลาะ พาไปถ่ายรูป มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป โอ้ลมกันได้เด้อ อ่า พบกันใหม่ใน อี พี หน้า โชคดี ขอขอบใจ บ๊ายบาย